สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Surrogates คนอึดฝ่านรกโคลนนิ่ง ตัวหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวในยุคสมัยของโลกที่ทันสมัยมากๆ ปัจจุบันมนุษย์ไม่ต้องออกมาใช้ชีวิตด้วยร่างกายของพวกเขาเอง ในทุกๆวันพวกเขาใช้เพียงแค่หุ่นยนต์ในการดำรงชีวิตแค่นั้น ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้ก็แทบจะมีทุกอย่างราวกับว่าเหมือนร่างกายของพวกเขาเอง แถมยังปรับแต่งรูปร่างหน้าตาได้ตามใจชอบ ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยไม่มีใครใช้ชีวิตเหมือนกับแต่ก่อน ทว่าจู่ๆก็ได้มีใครบางคนเสียชีวิตจากการบังคับหุ่น สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกมากๆ เพราะว่าตั้งแต่มีหุ่นมา มันยังไม่เคยทำให้คนบังคับตายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทอมนายตำรวจประจำเมืองเขาได้รับหน้าที่ให้สืบคดีนี้ ตัวของทอมได้เริ่มตามหาเบาะแสจากเรื่องที่เกิดขึ้น และยิ่งเขาขุดค้นเรื่องนี้ไปมากเท่าไหร่ ความอันตรายมันก็ตามมาด้วยเช่นกัน ซึ่งทอมจะสามารถจัดการกับคดีนี้ได้หรือไม่ และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เริ่มเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะเป็นคนที่มีเงินพอสมควร ตัวของเด็กหนุ่มได้สั่งให้คนขับรถพาเขาไปส่งที่ผับ และเมื่อเด็กหนุ่มมาถึงแล้วเขาก็ได้ตรงเข้าไปด้านในทันที และในระหว่างที่เด็กหนุ่มกำลังจะไปมีความสุขเขาก็ไม่ได้รู้เลย ว่าได้มีใครบางคนสะกดรอยตามมาด้วย กลับไปที่เด็กหนุ่มหลังจากที่เข้ามาในผับแล้ว เขาก็เริ่มสนุกสนานกับที่นี่ทันที เด็กหนุ่มกระโดดลงไปเต้นท่ามกลางฝูงคนมากมาย ในระหว่างที่กำลังเต้นอย่างเมามัน ตัวเด็กหนุ่มก็ได้ไปสบตากับหญิงสาวคนหนึ่ง ทั้งคู่ดูเหมือนจะสนใจในกันและกันอยู่ไม่น้อยทำให้สุดท้ายทั้งสองคนก็ได้มาต่อกันอยู่ที่หลังร้าน ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนัวเนียกันอยู่ จู่ๆชายคนที่สะกดรอยตามเด็กหนุ่มมาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ในตอนแรกเด็กหนุ่มไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าคิดเพียงแค่ว่าเป็นแค่คนธรรมดา ทว่าไม่กี่อึดใจหลังจากนั้น ชายคนนี้ก็ได้หยิบอุปกรณ์อะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋า หลังจากนั้นก็ได้เกิดแสงสว่างจ้าขึ้น เมื่อชายปริศนาลงมือเสร็จแล้วเขาได้รีบขับรถออกไปทันที แต่ในตอนที่เขาขับรถออกไปหน้าผับ รถยนต์ที่วิ่งสวนมาก็มองไม่ทันทำให้รถยนต์คันนี้เสียหลักถลายไปชนกาดคนที่ยืนเฝ้าอยู่ที่หน้าผับนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานนักตำรวจก็ได้มายังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ปีเตอร์และเจ้าหน้าที่ทอมได้รับหน้าที่ให้มาดูแลคดีนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่ารถคันที่พลิกคว่ำได้บังเอิญไปทับหุ่นยนต์กาดที่อยู่หน้าผับเข้า โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร เนื่องจากคนที่มาเที่ยวผับล้วนแต่เป็นหุ่นยนต์ทั้งนั้น ถัดมาหลังจากที่ทอมตรวจสอบหุ่นยนต์ยามเสร็จแล้ว เขาก็ได้ถูกเรียกตัวไปที่หลังร้าน โดยที่นี่ก็มีหุ่นอีก2ตัวที่พังเสียหายอยู่ ตัวแรกเป็นหุ่นยนต์ผู้หญิงธรรมดาที่ได้ถูกลงทะเบียนไว้ ทว่าหุ่นยนต์อีกตัวกลับไม่ได้มีการลงทะเบียนผู้ใช้ไว้เลย โดยที่หุ่นนั้นก็คือหุ่นของเด็กหนุ่มนั่นเอง ดูเหมือนว่าหุ่นทั้งสองตัวม่านตาจะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงรวมถึงชิปควบคุมด้วย ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ่นทั้งสองตัวถึงใช้งานต่อไปไม่ได้ ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าทำไมหุ่นทั้งสองถึงพังแบบนี้ เบาะแสที่เหลือเพียงอย่างเดียว คือการไปถามเจ้าของหุ่นผู้หญิงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เมื่อทอมกับปีเตอร์เดินทางมาถึงบ้านของเจ้าของหุ่น ปรากฏว่า ชายผู้ที่เป็นคนใช้งานได้เสียชีวิตจากการใช้หุ่น ซึ่งทอมกับปีเตอร์ก็ไม่ทราบสาเหตุเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เนื่องจากไม่เคยมีข่าวที่คนจะตายจากการใช้หุ่นทำให้คดีนี้มันเป็นคดีที่แปลกและน่าสงสัยแบบถึงที่สุด ต่อมาเมื่อทอมและปีเตอร์ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากมาย ทั้งสองคนก็ได้กลับมาพักที่บ้าน ทางด้านทอมเขาได้นำหุ่นของตัวเองกลับมาชาร์จแบต ซึ่งจากเหตุการณ์นี้จะทำให้เราได้เห็นร่างกายจริงๆของทอม ว่าเขาเป็นเพียงแค่ชายธรรมดาวัยกลางคนเท่านั้น ตัวของทอมเขาได้อาศัยอยู่กับภรรยาที่มีชื่อว่าแม็กกี้ ทว่าดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แม็กกี้เธอได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ภายใต้หุ่นยนต์ของเธอ และถึงแม้ว่าทอมอยากจะไปพักกับเธอที่เป็นร่างกายจริงๆ แม็กกี้เธอก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเสียใจจากการจากไปของลูกชาย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปหมดแล้ว ทุกคนล้วนใช้ชีวิตผ่านหุ่นยนต์เป็นหลัก ซึ่งตัวของเธอก็เป็นหนึ่งในผู้คนเหล่านั้น ตัดกลับมาที่คดีของทอม ดูเหมือนว่าทอมจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างแล้ว อย่างแรกคือชายคนที่สะกดรอยตามเด็กหนุ่มมา เหมือนจะเป็นคนที่เล่นงานหุ่นทั้งสองตัวนี้ แถมจากการกระทำของชายปริศนาคนดังกล่าว ก็ได้ทำให้คนบังคับหุ่นยนต์ทั้งสองได้ตายลง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเจ้าของหุ่นยนต์ผู้ชาย เด็กหนุ่มคนนี้เป็นลูกชายของดรแคนเทอร์ เจ้าของบริษัท VSI ผู้คิดค้นหุ่นยนต์โคลนนิ่งที่ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ทางด้านทอมเมื่อเขาได้ทราบเรื่องแล้ว เขาก็ได้รีบไปหาแคนเทอร์ทันที นายตำรวจวัยกลางคนได้ถามกับด็อกเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าไป ว่าทำไมลูกชายของเขาถึงสามารถเอาหุ่นยนต์ของด็อกเตอร์ไปใช้ได้ แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่ลูกชายของด็อกเตอร์แคนเทอร์ถูกปองร้ายแบบนั้น ทางฝั่งด็อกเตอร์แคนเทอร์ก็ได้ตอบกลับมาในเรื่องของการใช้หุ่นยนต์ ตามประสาพ่อเขาก็ต้องอนุญาตให้ลูกชายเอาหุ่นยนต์ของเขาไปใช้อยู่แล้ว ซึ่งว่าถึงแม้หุ่นยนต์ทั่วไปมันจะผูกกับระบบ DNA แต่แคนเทอร์เขาเองนั้นเป็นถึงเจ้าของบริษัทมีหรือที่เขาจะดัดแปลงหุ่นยนต์พวกนี้ไม่ได้ แต่ทว่าเรื่องที่ลูกชายของเขาถูกปองร้ายเขานั้นกลับไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย สิ่งนี้มันทำให้ทอมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า คนร้ายอาจไม่ได้ตั้งใจฆ่าลูกชายของดรแคนเทอร์ แต่ด้วยความที่เด็กหนุ่มเอาหุ่นยนต์ของด็อกเตอร์ไปใช้ นี่อาจเป็นเหตุผลที่ลูกชายของเขาต้องมาตายแทนตัวของแคนเทอร์เอง ซึ่งทางด้านแคนเทอร์เมื่อเขาได้ยินแบบนั้น เขานั้นก็เสียใจมาก ขณะที่ log in ออกจากหุ่นยนต์ไปเพื่อไปร้องไห้เลยด้วยซ้ำในตอนนี้ทอมไม่สามารถถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแคนเทอร์ได้แล้ว นายตำรวจเลยเลือกเปลี่ยนแผนลงไปคุยกับทีม engineer ว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้หุ่นยนต์ของพวกเขาม่านตาทั้งสองดวงระเบิดออกมา รวมถึงชิปควบคุมก็จะเสียหายเช่นกันด้วย ทีม engineer ของบริษัทก็ได้บอกกับทอมไป ว่าการที่จะเป็นแบบนี้ได้ ระบบทุกอย่างของหุ่นต้องถูกทำลายในเวลาพร้อมกัน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นคนควบคุมก็จะไม่ได้รับอันตราย เนื่องจากตัวหุ่นมันมีระบบ safety อยู่ เป็นไปไม่ได้เลยที่คนเหล่านั้นจะตายจากการใช้หุ่นพวกนี้ทว่ามันก็ได้มีหุ่นของกองทัพตัวหนึ่ง ที่มีอาการคล้ายกับสิ่งที่ทอมบอก หุ่นตัวดังกล่าวไม่มีดวงตารวมถึงชิปควบคุมก็เช่นเดียวกัน ทางด้านทอมเมื่อเขาได้รู้เรื่องนี้แล้ว ก็ได้รีบตรงไปที่กองทัพเพื่อถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น แต่แล้วทอมก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเลย ซึ่งนั่นก็เพราะว่าทางกองทัพได้ใช้หุ่นยนต์มากมายในการต่อสู้ แถมอุปกรณ์ต่างๆ กองทัพก็มักจะถอดออกไปตรวจสอบทั้งนั้น ทำให้ไม่แปลกเลยที่หุ่นยนต์ตัวดังกล่าวจะไม่มีดวงตาและชิปควบคุม แต่ถึงแม้ว่าที่กองทัพจะไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมาเลย โชคยังดีที่ฝั่งปีเตอร์ได้รู้ตัวแล้วว่าชายปริศนาคนนั้นคือใคร โดยที่ชายคนนี้เขามีชื่อว่าไมค์เป็นคนที่ค่อนข้างมีประวัติอาชญากรรมร้ายแรง แต่ไม่ว่าจะถูกจับกุมตัวกี่ครั้งก็ถูกปล่อยตัวออกมาตลอด หมายความว่าน่าจะมีรายใหญ่คอยหนุนหลังอยู่ ตอนนี้ปีเตอร์สามารถแกะรอยได้แล้วว่าไมค์นั้นอยู่ที่ไหน ซึ่งหลังจากที่เธอเจอแล้ว เธอก็ได้ออกหมายจับพร้อมกับส่งตำรวจไปที่นั่นทันที ด้านทอมที่เขาคาใจคดีนี้มากๆ เขาก็ได้ตามไปหาไมค์เช่นกัน ในตอนนี้หุ่นยนต์ตำรวจมากมายกำลังตามล่าตัวชายหนุ่มคนนี้อยู่ ตัวของไมค์เขาก็พยายามขับรถมอเตอร์ไซค์หนีอย่างสุดชีวิต ซึ่งก็ดูเหมือนว่าปลายทางของชายคนนี้ จะเป็นพื้นที่ปลอดหุ่นยนต์ที่พวกหุ่นยนต์จะไม่สามารถข้ามไปยังเขตแดนนี้ได้ แต่ก่อนที่ไมค์จะไปถึงด้วยความที่ตำรวจมากันหลายคนมากๆ ในที่สุดชายหนุ่มก็จนมุมเข้าจนได้ ตัวของไมค์ที่ได้อยู่ในเวลาคับขัน เขาได้เอาอุปกรณ์อะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋า หลังจากนั้นก็ได้ยิงใส่พวกตำรวจทันที ทางด้านตำรวจที่โดนปืนฉายแสงของไมค์ยิงใส่ พวกเขาก็ได้เกิดอาการเหมือนกับลูกของแคนเทอร์ ดูเหมือนว่าทุกคนจะตายกันหมดจากเหตุการณ์นี้ ทอมที่ได้ตามมาก็ได้ถูกไมค์ใช้ปืนนี้ยิงใส่เช่นกัน แต่โชคดีที่ทอมถอดอุปกรณ์บังคับได้ทันเวลาทำให้เขาไม่ได้ตายเหมือนกับนายตำรวจคนอื่นๆ แต่ด้วยความที่คนขับฮอของทอมได้ตายไปแล้วทำให้ฮอที่เขานั่งมาตกลงไปในพื้นที่ปลอดหุ่น ซึ่งด้วยความที่ร่างกายของทอมเป็นหุ่นยนต์ การตกจากที่สูงมันก็ได้รับผลกระทบแค่หุ่นของเขาเท่านั้น แถมหุ่นยนต์ของทอมมันก็เป็นรุ่นที่แข็งแรงมากๆ เขาเลยได้กลับมาบังคับหุ่นยนต์เพื่อไล่ตามตัวของไมค์ต่อไป ทางฝั่งไมค์เขาก็พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต ทว่าไมค์ก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดา เขาคงไม่สามารถหนีรอดจากหุ่นยนต์ที่แข็งแรงกว่าไปได้ ชายหนุ่มกำลังจะถูกหุ่นยนต์ตำรวจตรงหน้าควบคุมตัว แต่ก่อนที่เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น ทอมก็ได้ถูกคนในพื้นที่เล่นงานเข้า ซึ่งนั่นก็เพราะว่าที่นี่มันเป็นเขตปลอดหุ่น คนที่นี่ล้วนใช้ชีวิตแบบเดิม พวกเขาไม่ต้องการหุ่นเหมือนกับทอม สิ่งนี้ก็เลยทำให้นายตำรวจถูกคนในพื้นที่เล่นงาน และไม่สามารถจับกุมตัวไม้ได้ แถมจากเรื่องที่ทอมก่อในวันนี้มันทำให้เกิดความวุ่นวายใหญ่โตเอามากๆ พวกเขาได้ไปล้ำเส้นประชาชนในเขตปลอดหุ่น ในตอนนี้ผู้คนเหล่านั้นจึงได้ออกมาประท้วงถึงสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอ ตัดกลับมาที่ทอม ทอมนั้นได้ถูกพาตัวมารักษาที่โรงพยาบาล แม็กกี้ได้พาเขามาที่นี่ เพราะว่าหลังจากที่เธอกลับมาจากทำงาน เธอได้เห็นสามีของตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่ ต่อมาสโตนหัวหน้าของทอมก็ได้มาเยี่ยมเขา โดยที่สโตนก็ได้บอกกับทอมไปว่าตอนนี้ทอมได้ถูกพักงานแล้ว เหตุผลมันก็มาจากสิ่งที่เขาได้ไปก่อขึ้น จนบานปลายเป็นการประท้วงที่ใหญ่โตมากๆ ทว่าถึงแม้ว่าทอมจะได้ยินแบบนี้เขาก็ไม่ยอมรับ เนื่องจากไมค์มีอาวุธที่เป็นอันตรายมากๆครอบครองอยู่ นายตำรวจมากกว่า 5 คนได้ตายลงจากเหตุการณ์นี้ ตัวของทอมก็เลยไม่สามารถยอมรับคำสั่งของสโตนได้ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นพระเอกของเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าสโตนมีอำนาจมากกว่าเขา แถมสโตนก็ยังรับปากว่าเขาจะเอาคดีนี้ไปดูแลด้วยตัวเอง นี่เลยทำให้หลังจากที่สโตนกลับออกไปแล้ว ทอมก็ได้ตัดสินใจหนีออกมาจากโรงพยาบาล เพื่อที่จะไปตามสืบคดีของเขาต่อ ทว่าทอมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยร่างกายจริงๆมากแล้วในตอนแรกมันเลยทำให้เขาสับสนและวิตกกังวลมากๆแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องก้าวข้ามเรื่องนี้ไปให้ได้เพราะว่าสิ่งที่ทอมกำลังจะทำต่อไปคือการไปตามเบาะแสของไมค์ที่เขตปลอดหุ่นก็เลยทำให้เขาต้องรีบปรับสภาพร่างกายโดยเลี่ยงไม่ได้จนในที่สุดทอมก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตด้วยร่างกายจริงๆได้ตามปกติเมื่อทำได้แล้วทอมก็ได้มายังเขตปลอดหุ่นทันทีแต่ทว่าเมื่อทอมเดินทางมาถึงเขาก็ต้องพบกับสิ่งที่น่าผิดหวังซึ่งนั่นก็คือตอนนี้ไมค์ได้ตายจากไปแล้วโดยที่ร่างกายของชายคนนี้ก็กำลังจะถูกเผาซึ่งก็มีโปรเฟตผู้นำของที่นี่กำลังปราศัยอยู่หลังจากที่เสร็จพิธีศพของไมค์แล้วทอมที่รู้ดีว่าโปรเฟตจะต้องรู้อะไรบางอย่างก็เลยได้ตรงเข้าไปถามชายที่เป็นผู้นำทันทีแต่เมื่อพวกของโปรเฟตรู้ว่าทอมเป็นตำรวจที่ใช้หุ่นยนต์พวกนั้นก็ได้พากันมารุมอัดทอมอยู่พักใหญ่โปรเฟตที่ไม่อยากให้เรื่องราวมันบานปลายไปมากกว่านี้ก็ได้ห้ามลูกน้องไว้พร้อมกับได้บอกกับทอมไปว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรของไมค์เลยซึ่งนั่นมันก็รวมถึงเรื่องที่ไมค์ครอบครองอาวุธสุดอันตรายอยู่ด้วยหลังจากที่คุยกันเสร็จโปรเฟตก็ได้สั่งให้ลูกน้องพาทอมออกไปจากที่นี่ทางฝั่งทอมที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยต้องจำใจออกไปจากที่นี่แต่โดยดีซึ่งในส่วนของโปรเฟตจริงๆแล้วเขานั้นรู้เรื่องอาวุธที่ไมค์ครอบครองมาโดยตลอดแถมในตอนนี้ปืนนั่นมันก็อยู่กับเขาด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าโปรเฟตน่าจะมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่ในใจตัดกลับมาที่ทอมหลังจากที่เขากลับออกมาจากเขตปลอดหุ่นในระหว่างที่นายตำรวจกำลังจะกลับบ้านจู่ๆด็อกเตอร์แคนเทอร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาในร่างกายของหุ่นยนต์เด็กซึ่งด็อกเตอร์ก็ตั้งใจจะมาถามเรื่องคดีของลูกชายเขาแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ทอมรู้เพียงแค่ว่าชายชื่อไมค์เป็นคนสังหารลูกชายของแคนเทอร์ตอนนี้ไมค์ก็ได้ตายไปแล้วทำให้ทอมไม่ได้อะไรเพิ่มตอนนี้ที่เขารู้อยู่เพียงอย่างเดียวคืออาวุธที่ไมค์ใช้มันเป็นอาวุธที่มีรูปร่างคล้ายกับไฟฉายซึ่งเจ้าสิ่งนี้มันก็มีความอันตรายขนาดที่สามารถฆ่าคนได้ง่ายๆเลยเมื่อด็อกเตอร์แคนเทอร์ได้ยินสิ่งที่ทอมพูดออกมาเขาก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ลูกชายของเขาตายทั้งคนแต่คดีกลับไม่คืบหน้าด็อกเตอร์แคนเทอร์ก็เลยโยนเบาะแสว่าให้ทอมสนใจกับอาวุธสิ่งนั้นให้มากๆหลังจากนั้นตัวของด็อกเตอร์ก็ได้กลับไปในตอนนี้ชีวิตของทอมดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีหรือเรื่องของแม็กกี้มันก็ดูท่าไม่ดีทั้งนั้นทอมไม่พอใจที่แม็กกี้เอาแต่ใช้ร่างกายของหุ่นยนต์ใช้ชีวิตแถมเพื่อนของแม็กกี้แต่ละคนก็ดูเหมือนจะมีแต่คนไม่ดีทอมอยากได้ภรรยาของเขาคนเดิมกลับมามันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่อยู่ต่อหน้าเขาในตอนนี้ทว่าทางฝั่งของแม็กกี้เธอก็ไม่พอใจที่ทอมมาก้าวก่ายชีวิตของเธอมากไปรวมถึงพักนี้ทอมก็ก้าวร้าวมากๆขณะที่เข้าไปทำร้ายหุ่นยนต์เพื่อนของเธอสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกันจนแม็กกี้ได้เดินหนีไปทิ้งเหลือไว้เพียงแค่ทอมที่ต้องผิดหวังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักแต่จริงๆแล้วแม็กกี้เธอก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ไม่น้อยเธอเอาแต่ใช้ร่างกายของหุ่นยนต์ใช้ชีวิตมาโดยตลอดหลังจากที่เธอสูญเสียลูกชายไปก่อนหน้านี้และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่แม็กกี้ปิดกั้นตัวเองจนไม่อยากกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมทว่าเธอก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับทอมผู้เป็นสามีไป ตัดภาพกลับไปที่ทอม ในตอนนี้เขาก็ยังคงตามหาเบาะแสถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยที่ทอมก็ได้มาค้นข้อมูลของอาวุธที่ไมค์ใช้ และในที่สุดก็ดูเหมือนว่าทอมน่าจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างเข้า ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของปีเตอร์คู่หูของทอม เธอกำลังนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านอย่างเงียบๆ แต่แล้วจู่ๆก็ได้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น หุ่นตัวนี้ได้ตรวจสอบข้อมูลจนมันได้เจอข้อมูลที่ต้องการ หลังจากนั้นมันก็ได้ฆ่าปีเตอร์ทิ้ง พร้อมกับได้โอนถ่ายข้อมูลหุ่นของปีเตอร์ ซึ่งเลยทำให้ชายคนที่สังหารปีเตอร์สามารถควบคุมหุ่นยนต์ของเธอได้ ในวันถัดมาทอมได้ตรงไปที่กองทัพเพื่อถามถึงอาวุธที่ไมค์ใช้ จากการที่เขาได้ไปสืบค้นข้อมูลมาทำให้ได้รู้ว่าทางกองทัพได้วิจัยอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาเอง รวมถึงในตอนนี้ทอมก็มีรูปถ่ายของอาวุธปืนชิ้นนี้แล้วด้วย ซึ่งจากการที่ทอมรู้เรื่องนี้แล้ว ทางกองทัพก็ไม่สามารถปิดบังต่อไปได้ พวกเขาได้เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอาวุธชิ้นนี้ตัวบริษัท VSI ผู้ที่ผลิตหุ่นยนต์ได้พัฒนาขึ้นมาเอง แต่ด้วยความที่มันอันตรายจนเกินไป อาวุธชิ้นนี้ก็ได้ถูกสั่งทำลายไปทั้งหมด ทว่ามันก็ยังมีชิ้นหนึ่งที่ยังหลงเหลือรอด ซึ่งนั่นมันก็คือชิ้นที่ไมค์ใช้ เหตุผลที่กองทัพยอมเล่าให้ทอมฟังก็เพราะว่าพวกเขาต้องการดูว่าอาวุธชิ้นนั้นอยู่ที่ไหน ซึ่งหลังจากที่พวกเขารู้แล้วว่าอาวุธชิ้นนั้นอยู่ที่เขตปลอดหุ่น ทางกองทัพก็ได้บุกไปชิงอาวุธชิ้นนี้มาทันที แต่ก่อนที่กองทัพจะไปถึงดูเหมือนว่าโปรเฟตจะรู้ตัว เขาได้สั่งให้ลูกน้องนำปืนนี้ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ปีเตอร์ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะร่วมมือกันอยู่ และหลังจากที่โปรเฟตสั่งให้ลูกน้องเอาปืนไปให้ปีเตอร์ได้ไม่นาน ทางกองทัพก็ได้บุกเข้ามา พวกของโปรเฟตได้ถูกโจมตีทันทีที่พบเห็น แต่แล้วสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ร่างของผู้นำฝ่ายที่เกลียดหุ่นเข้าไส้ดันกลายเป็นหุ่นยนต์ซะเอง ซึ่งนี่ก็ทำให้ทุกคนที่พบเห็นตกใจมากๆ แถมคนที่บังคับหุ่นของโปรเฟตอยู่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือด็อกเตอร์แคนเทอร์ผู้คิดค้นหุ่นยนต์โคลนนิ่งนี้นั่นเอง ตัดกลับไปที่ทอมบ้าง ตอนนี้ทอมได้มานัดเจอกับปีเตอร์ ซึ่งปีเตอร์ได้เอาเอกสารอะไรบางอย่างของกรมตำรวจมาให้เขา โดยที่เอกสารนี้มันก็เป็นเอกสารการจ่ายเงินที่สโตนจ่ายให้กับไมค์จากสิ่งนี้มันก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมไมค์ถึงถูกปล่อยตัวออกมาตลอดหลังจากที่ถูกจับ นั่นก็เพราะว่าเขาทำงานให้กับสโตนนั่นเอง ซึ่งทันทีที่ทอมทราบเรื่องนี้เขาก็ได้ตรงไปหาสโตนที่ห้อง พร้อมกับได้ถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สโตนก็ตอบปฏิเสธอย่างเดียว ในท้ายที่สุดทอมก็เลยไม่มีทางเลือก ต้องจำใจจัดการกับหุ่นยนต์ของหัวหน้า หลังจากนั้นก็ได้ใช้ ID ของสโตนดูดข้อมูลที่เกี่ยวข้องออกมาทั้งหมด เมื่อได้ข้อมูลแล้วทอมก็ได้รีบวิ่งออกมาหาปีเตอร์ที่จอดรถรออยู่ ปีเตอร์ได้ขับรถพาทอมหนีออกมาจากสถานีตำรวจ ทั้งสองคนได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนนี้ทอมรู้แล้วว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง โดยที่คนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือดรแคนเทอร์ ผู้คิดค้นและริเริ่มหุ่นยนต์โคลนนิ่ง ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรที่แคนเทอร์ไปแสดงเป็นโปรเฟตแล้วย้อนกลับมาทำลายสิ่งที่ตัวเองสร้าง แต่จากการกระทำของดรแคนเทอร์ในครั้งนี้ อาจจะทำให้หุ้นส่วนของเขาไม่พอใจเลยอยากจะกำจัดดรแคนเทอร์ทิ้ง ซึ่งคนที่รับงานนี้โดยตรงก็คือสโตนที่มาจ้างมาอีกต่อหนึ่ง แถมสโตนก็คงเป็นคนที่มอบอาวุธให้กับไมค์ไป นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมไมค์ถึงมีอาวุธที่อันตรายแบบนี้ครอบครองอยู่ ทางฝั่งของปีเตอร์เธอได้บอกกับทอมไป ว่าอาวุธชิ้นนี้มันจำเป็นต้องมีรหัสถึงจะสามารถสั่งใช้งานได้ เธออยากให้ทอมลองค้นดูรหัสจากข้อมูลที่ชิงมาจากสโตนทำให้ทอมเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ทำตามที่ปีเตอร์บอกทว่าทอมก็ยังรู้สึกตังหงิดใจอยู่ไม่น้อยว่าทำไมปีเตอร์ถึงรู้เรื่องนี้ได้ ในที่สุดทอมก็ค้นเจอรหัสดังกล่าวแล้ว ซึ่งหลังจากที่ทอมเจอมัน ปีเตอร์เธอก็ได้ขับรถของเธอไปให้รถอีกคันหนึ่งชน และด้วยความที่ร่างกายของเธอเป็นหุ่นเธอเลยไม่เป็นอะไรมาก เธอได้ชิงข้อมูลมาจากปีเตอร์พร้อมกับปืนที่ได้มาจากโปรเฟสหลังจากนั้นก็รีบหนีไปจากที่นี่ทันทีทางฝั่งของทอมโชคดีมากๆที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากมายทอมพยายามใช้รถของปีเตอร์เพื่อเข้าไปขัดขวางเธอ แต่หุ่นยนต์ของปีเตอร์มันก็เป็นรุ่นที่มีความแข็งแรงมากๆ ในท้ายที่สุดเธอก็เลยสามารถหลบหนีไปได้ ส่วนทอมก็ได้ถูกลูกน้องของสโตนตามมาเพื่อจับกุมตัว แต่เขาก็ได้อาศัยจังหวะที่คนพวกนี้เผลอจนสามารถหลบหนีไปจากที่นี่ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่หนีมาได้แล้วทอมได้โทรหาแซนเดอร์เจ้าหน้าที่ควบคุมโปรแกรมของทางตำรวจ ทอมต้องการให้แซนเดอร์ shutdown ระบบหุ่นของปีเตอร์ แต่ในตอนนี้แซนเดอร์ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าปีเตอร์เธอได้อยู่ที่นี่และจับตัวเขาไว้เป็นตัวประกัน แซนเดอร์พยายามตะโกนบอกกับทอมไป ว่าปีเตอร์เธอพยายามจะใช้ปืนเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะทำลายหุ่นยนต์โคลนนิ่งทั้งหมด เมื่อทอมได้ยินแบบนั้นแล้วเขาก็ได้รีบโทรไปหาแม็กกี้เพื่อเตือนให้เธอรู้ แต่แม็กกี้ก็ทำงานอยู่เธอเลยไม่ได้รับสาย ในเวลาเดียวกันสโตนที่สามารถกลับมาควบคุมหุ่นได้ เขาก็ได้มาหาแซนเดอร์เพื่อให้แซนเดอร์เช็คข้อมูลที่อยู่ของทอม แต่เมื่อเข้ามาแล้วปรากฏว่าปีเตอร์เธอได้จับตัวแซนเดอร์ไว้เป็นตัวประกันอยู่ สโตนก็เลยพยายามจะเดินเข้าไปเกลี้ยกล่อมเธอ ทว่านายตำรวจคนนี้ไม่ได้รู้เลย ว่าคนที่ควบคุมหุ่นของปีเตอร์มันไม่ใช่เธอแล้ว โดยคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็คือตัวของแซนเดอร์ รวมถึงคนที่ควบคุมหุ่นของปีเตอร์ในตอนนี้ก็คือแซนเดอร์เช่นกัน เหตุผลที่แซนเดอร์ทำแบบนี้มันก็มาจากการที่เขาเสียใจจากการจากไปของลูก ลูกชายเพียงคนเดียวของเขาต้องมาตายจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้น โดยความเสียใจแซนเดอร์เลยอยากจะล้มล้างสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งหมด ดรแซนเดอร์ได้ใช้ปืนฆ่าสโตนไปเป็นคนแรก เนื่องจากนายตำรวจคนนี้เป็นคนที่ทำให้ลูกชายเขาต้องตาย หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็ได้ใช้ปืนเชื่อมต่อกับระบบเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด โดยที่เขาก็ตั้งใจจะใช้ปืนนี้สังหารหุ่นที่เขาสร้างขึ้นมา และไม่ว่ามันจะกระทบกับคนที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่มากแค่ไหน ตอนนี้ดรแคนเทอร์ก็ไม่สนใจแล้ว ตัดไปที่ทางด้านของทอม ทอมได้ตรงมายังออฟฟิศของดรแคนเทอร์ เพราะว่าเขาก็รู้แล้วเช่นกันว่าคนที่ควบคุมหุ่นของปีเตอร์ก็คือดรแคนเทอร์คนนี้ ทอมได้จัดการกับหุ่นยนต์การ์ดที่อยู่ด้านหน้า หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาในห้อง แต่เมื่อเข้ามาได้แล้ว ทอมก็ได้ถูกดรแคนเทอร์ใช้ปืนข่มขู่ แคนเทอร์ไม่อยากให้ทอมมาขัดขวางแผนการของเขา ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเขาอยากล้มเลิกวงจรอุบาทว์นี้สักที หุ่นยนต์ที่อำนวยความสะดวกมากมายให้กับผู้คน แทนที่มันจะเป็นสิ่งที่ดี มันกลับทำให้คนพวกนั้นเสพติด แถมหุ่นยนต์พวกนี้มันก็ยังทำให้ลูกชายเพียงคนเดียวของเขาต้องมาตาย ดรแคนเทอร์ก็เลยอยากกำจัดหุ่นยนต์เหล่านี้ทิ้งให้หมด ทว่าทอมก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าถ้าเกิดหุ่นยนต์พวกนั้นตายลง คนที่ควบคุมก็คงต้องตายตามไปด้วย ซึ่งนั่นก็รวมถึงแม็กกี้ภรรยาของเขาเอง ทว่าทอมก็ไม่สามารถช่วยทุกคนไว้ได้ทันเวลา ดรแคนเทอร์ได้เปิดสั่งการทำงานของปืน หลังจากนั้นเขาก็ได้กินยาฆ่าตัวตายไป ทางฝั่งทอมที่ไม่รู้จะทำอะไรเลยเอาร่างของดรแคนเทอร์ออก และเข้าควบคุมหุ่นของปีเตอร์ด้วยตัวเอง ทอมพยายามจัดการกับระบบที่ดรแคนเทอร์ทำไว้ โดยที่เขาได้ขอคำแนะนำจากซอนเดอร์ที่อยู่ข้างๆ แต่ในท้ายที่สุดก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเวลา หุ่นของปีเตอร์ได้ถูกตำรวจที่เข้ามายิงทำลายไปทำให้ตัวของทอมหลุดจากการควบคุมในทันที เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทอมเลยรีบกลับมาที่บ้านเพื่อดูแม็กกี้ ซึ่งในระหว่างทางที่มาหุ่นยนต์มากมายก็ได้พังลงทั้งหมด ทอมได้สิ้นหวังมาก เพราะว่าถ้าเกิดแม็กกี้ถอดการควบคุมไม่ทัน เธอก็ต้องจบชีวิตลงเหมือนกับคนที่ควบคุมหุ่นเหล่านี้ ทว่าในท้ายที่สุดเมื่อทอมกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่าแม็กกี้เธอได้ยืนรออยู่แล้ว ดูเหมือนว่าแม็กกี้จะได้รับข้อความเตือนจากสามีทำให้เธอรอดตายจากเหตุการณ์นี้มาได้ คู่รักทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันด้วยร่างกายจริงๆอีกครั้ง ซึ่งนี่มันก็เป็นสิ่งที่ทอมปรารถนามาโดยตลอด ในที่สุดพวกเขาก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเฉกเช่นเดิม ไม่ต้องพึ่งพิงหุ่นยนต์โคลนนิ่งแบบนั้นต่อไปแล้ว และในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงโดยอ้อมกอดของคู่รักทั้งสองคนนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Surrogates คนอึดฝ่านรกโคลนนิ่ง โดยที่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.3 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 38% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof แล้วพบกันใหม่ในหนังเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ